สวัสดีวันเสาร์เนาะวันนี้ก็วันเสาร์ที่1ช่างชาติก็ได้ทำการรับรถเข้ามาอีกหนึ่งคัน เจ้า l3408 เนาะตอนนี้เจ้าของเขาก็มา บอกงานไปแล้วเนี่ย ขอให้เปลี่ยนเจ้าตัว control เนาะเนี่ยตัวเนี้ย control เนาะ ก็น้ำมันรั่วนะน้ำมันซึมตรงนี้นะ เขาเคยมาซ่อมกับช่างชาติครั้งละนานแล้วเปลี่ยนลูกยางนะก็จะซ่อมให้ดีนั่นแหละแต่มันดีไม่ได้ตรงที่ว่าเขาไม่มีแกนขายนะ เขาขายยกชุด เปลี่ยน O-ring ก็คือแก้ขัดได้ชั่วคราวแต่ถ้ายกชุดก็ยังไม่มีงบตอนนั้นนะช่างชาติบอกว่ายกชุดเลยนะเพราะว่าช่างชาติเคยซ่อมอยู่ที่ทำงานเดิมนะรุ่นนี้แหละรุ่นแรกที่เป็นอาจารย์ช่างชาติเพราะว่า ชาติซ่อมรุ่นนี้เป็นรุ่นแรกตอนที่ออกมาใหม่ๆเลยเจ้า L34 นะตอนนั้น รู้สึกว่าปัญหา อันดับแรกของลูกค้าคือคาร์ดใหม่นะออกมาใหม่ไม่เท่าไหร่ก็คือมือใหม่เนาะเขาขับกัน 2-3 คนช่วยกันขับบางคนก็ ขับเป็นนะขับเป็นทุกคนแหละแต่ระยะการขับเนี่ยระยะการตั้งคาร์ดอะไรเขาจะมีระยะฟรีของเขาการเหยียบก็เหมือนกันการปล่อยการเหยียบเนาะก็มาถึง ตรงนี้นะช่างชาติก็มาอยู่ที่ใหม่ก็ถือว่า ก็ทนนะรุ่นนี้นะถ้าใครเล่นรุ่นนี้รู้แล้วอึดมาก นี่เจ้าของว่าเดิมนะเดิมเลยไม่เคยทำอะไรเลยหลายปีแล้วเนาะ แต่เครื่องเขาแข็งมันเป็นเครื่องญี่ปุ่นเนาะตัวเนี้ย ก็ไม่รู้ทำไมพูดยาวมากขนาดนั้นก็คือว่า เดี๋ยววันนี้จะเปลี่ยน ตัวนี้ให้เสร็จภายในคืนนี้แหละนะแล้วก็ตัวนี้ เจ้าของบอกให้ซ่อมให้หน่อยมันหลวมเนี่ย มันหลวมไปหมดแล้วข้างในทางชาติเคยซ่อมอยู่ตัวเนี้ย <coughs> ก็ไม่มีอะไรแกะมาแล้วก็ถ้ามันสึกเราก็เอาไฟเชื่อมออกแต้มๆเนาะเจียแต่งแล้วก็ใส่คืนนะแล้วก็เปลี่ยนสลักให้ตัวหนึ่งก็หายนะ แล้วก็หลังจากนั้นเจ้าของเขาบอกว่า อยากเปลี่ยนสปริงเกานา ทางชาติบอกได้เอาแบบไหนแบบแต่งหรือแบบธรรมดา เจ้าของก็แล้วแต่ช่างมันแล้วแต่ช่างไม่ได้เพราะว่าช่างไม่ได้ใช้รถไงเนาะ ช่างเป็นคนรื้อประกอบให้ก็ไม่มีอะไรนะถอดน็อต4ตัว เนี่ย ตัวนี้น็อตไอ้ที่เติมน้ำมันอ่ะนะนี่นะ ถอดออกมาเลยไม่มีอะไรถอดมาเฉยเลยแล้วจะมองเห็นสปริงอยู่ข้างในนะแล้วก็ถอดตัวเนี้ยน็อต4ตัวแล้วก็ดึงขยับดึงขึ้นมานะมันจะมีเขี้ยวล็อกอยู่ขยับดึงขึ้นมานะ เวลา <coughs> ถอดก็ขยับขยับอย่างนี้นะแล้วก็ดึงขึ้นมาเนาะ ตัวนี้ออกซะอันนี้บริษัทไม่ได้ทำหรอกมั้งเนี่ยเจ้าของน่าจะเสริมแต่งขึ้นมาเองเนาะ แล้วตัวนี้เป็นตัวดับเครื่อง ตัวนี้นะเวลาดับเครื่องปืดอย่างเงี้ยเพราะว่ารุ่นนี้เขา ทำดับเครื่องตัวนี้ได้ถ้าไม่ดับเครื่องก็ทำดับตรงนี้ได้ นะ ก็ไม่มีอะไรเดี๋ยวต้องชาติบอกเดี๋ยวเอาดูเสร็จก่อนเนาะถ้าอนุเสร็จปุ๊บถ้ามีเวลาพอต้องชาติก็ถอดตัวนี้เพราะว่า รู้สึก ตอนบ่ายๆทั้งชาติจะเข้าไปซื้อไหล่อีกรอบหนึ่ง เมื่อวานก็ไปซื้อละซื้อเจ้าอะไร เบรกนะเดี๋ยวเสร็จนี่เช้าช่างต้องประกอบทำเบรกต่อ ก็มาดูติดตาม ตอนนี้ช่างชาติทำการถอด เจ้าสาย แรงดันออกแล้วนะ เนี่ยสายแรงดันของไฮดรอลิกนะ ก็ไฮละอย่างเงี้ยนะถอดเนี่ย มี1 2 3 4 4ตัวนะเวลาถอดก็เอามาเก็บอะไรเงี้ยนะเก็บงานนะเวลาประกอบง่ายแล้วก็ พอถึงเวลาจะประกอบเราก็ดึงออกมานะแล้วก็อย่างเงี้ยเห็นนะ เก็บไว้เงี้ย วิธีถอดมันก็จะมีน็อตยึดอยู่เนี่ยข้างนี้ตัวหนึ่งนะ ข้างนี้ตัวหนึ่งแต่ช่างชาติเลือกถอดเบอร์12 4ตัวเพราะมันจะถอดง่ายกว่า เจ้าตัวเนี้ยมันเป็นเบอร์14แต่มันเต็มเบ้าเลยเห็นไหมมันจับยากแล้วก็ต้องไปหมุนข้างล่างอ่ะนะ ก็เลยเลือกที่ว่าจะถอดตรงนี้เลยนะเนี่ยเห็นไหมถอดอย่างเงี้ยแล้วก็ยกออกมานะ แล้วก็มาทำความสะอาดข้างล่างเนี่ยนะ เนี่ยมันเห็นไหม ไม่มีอะไรน็อต4ตัวแล้วถอดออกมานะ พอถอดออกมาเสร็จปั๊บเดี๋ยวเจ้าก็จะมาหา ถุงหรืออะไรก็ภาชนะนะที่มันสะอาดรองเนาะแต่ตัวนี้วางกับพื้น นะ เพราะว่ามันเสียแล้วเดี๋ยวเราล้างทำความสะอาดแล้วก็เอาปั๊มตัวใหม่ใส่นะเวลาทำงานเอาปั๊มตัวใหม่ใส่ช่างชาติก็จะมีอะไรมาปูนะ เพื่อทำการ ถอดเจ้าน็อตตัวเนี้ยนะ เนี่ยทั้งหมดเนี่ย มาใส่เข้าไปที่นี่ เนี่ยเห็นไหมเนี่ย ที่เขาจุกไว้มาใส่เข้าไป ขันให้แน่นพอประมาณนะหลังจากนั้นก็ประกอบคืน ก็เป็นอันว่าเสร็จก็ไม่มีอะไรนะ ก็ เจ้าพวกเนี้ยไม่ต้องไปถอดของเขาไม่ต้องไปยุ่งเนี่ย เพราะเขาตั้งเขามาเรียบร้อยแล้วเขาจะมี สปริงอยู่ข้างในแล้วมีสกรูปรับเนาะ แล้วก็ตัวนี้ก็ไม่มีอะไร ตัวนี้ช่างชาติจะถอดออกมาแล้วจะเพื่อใส่ขาไงขาที่เขาให้มานี่ไงนะ เนี่ยขาก็คือเขาจะอยู่งี้ไงเนี่ยเขาอยู่ข้างในอ่ะ พอเสียบเข้าไปใส่ลูกยางแล้วก็ใส่สลักตรงนี้เนาะ แต่สลักก็เขาไม่น่าจะมีมาให้หรอกเนาะก็ไม่เป็นไรถ้าไม่มีมาก็ช่างชาติก็เอาน็อตใส่เนี่ยก็เคยเอาน็อตใส่เข้าไปเนี่ย นี่ไง น็อตดำนะช่างชาติเอาน็อตดำพวกน็อตหกเหลี่ยมอะไรเนี่ยเขาแข็งก็ใช้ได้ แต่ปกติเขาจะมีสลักนะสลักที่เขาตอกอ่ะที่เขาผ่าร่องอ่ะนะ เนี่ยอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องไปถอดเนาะ ก็ไม่มีอะไรก็ไม่ต้องถอด อันนี้ติดรถเข้ามาเนาะ เนี่ยอย่างเงี้ย เห็นไหม เนี่ยอันนี้วางกับพื้นได้อยู่ในถุง เนี่ยเรามาดูดิเห็นไหมไม่ต้องถอด ของเขาตัวนี้ไม่ต้องไปยุ่งกับแค่ตัวเนี้ยนะ โอเคก็ติดตามดูไม่มีอะไรช่างชาติไม่ได้ ให้ดูวิธีถอดเพราะว่าอย่างที่บอกแหละไม่สะดวกเนาะก็ดูบอกว่าถอดตัวนี้ง่ายสุดนะ1 2 3 4ตัวน็อตเบอร์12เนาะ ถ้าตัวนี้ก็ดูเห็นไหมเต็มเบ้าแล้วก็เดี๋ยวช่างชาติกลับไปดู เนี่ยมีแต่ดิน แล้วเราเวลาจะจับอะไรเงี้ยประแจมันก็ล้วงเข้าไปยากไงเนาะแต่ถ้างี้เราก็ขูดดินออกแล้วก็ทำการถอดซะนะเดี๋ยวช่างชาติก็ทำการทำความสะอาดนี้ให้เนี่ย แล้วก็ติดตามดูว่าหลังจากใส่แล้วเป็นไง เดี๋ยวฝั่งนู้นน่ะช่างชาติก็จะแกะมาให้ดูว่า วิธีแก้ไขเนาะโดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนอะไร ทำยังไงเนาะ ก็อย่างที่บอกแหละเอาไฟมาออกเชื่อมเชื่อมเชื่อมไม่ได้เชื่อมในรถนะแกะมานะหลังจากนั้นก็เจียให้เข้ารูปเข้าทรงเนาะ ก็ติดตาม มาตอนนี้ช่างชาติก็ทำการแกะมาเทียบเนาะหลังจากเทียบแล้ว มันก็ต้องมีอะไรบางอย่างแตกต่างนะ การแตกต่างก็คืออย่างที่ช่างชาติบอกนะงานทุกอย่างมันไม่มีสมบูรณ์แบบไม่มีพอดีหรอกนะ ก็แตกต่างยังไงอ่ะคือปั๊ม control คือ control เนาะเนี่ยความแตกต่าง อันนี้มี4เนาะเนี่ย1 2 3 4 4รูบนนะ4รูบนตัวเนี้ย4รูบนนะแต่ตัวนี้ล่ะ2รูบน เห็นไหม ความแตกต่างนะ แล้วทำไงจะใส่ได้ ก็มีวิธีนะช่างชาติเราเคยเจอระบบนี้มาแล้วเนาะเขาก็จะเป็นอย่างนี้แหละ บางทีไม่ตรงรุ่นแต่เราก็สามารถทำให้ตรงรุ่นได้ก็เรามานับรูดูเนาะ4อันนี้ก็มี4รูเหมือนกัน เนี่ย1 2 3 4เนาะ อันนี้แหละ4 5 6อันนี้มี6รู วิธีก็เดี๋ยวช่างชาติจะทดสอบวิธีนะถ้าเกลียวใส่ก็ได้เป๊ะก็ไม่มีปัญหาแต่ถ้าเกลียวใส่ไม่ได้ ก็ต้องซื้อเกลียวตัวนี้ใหม่มีขายเนาะ ช่างชาติเคยแปลงให้ลูกค้านี่แหละนะก็ไปหามือสองเนี่ยไม่ตรงรุ่นแต่แปลงเอาแปลงก็คือแปลงน็อตบางทีถ้าใส่ตรงกันก็คือเกลียวเดียวกันเลยนะแต่ถ้าเกลียวไม่เดียวกันก็หาตัวเนี้ย ใส่นี่นะก็ไม่มีอะไรก็เดี๋ยว เอาประแจเนี่ยขันออกแต่แน่นหน่อยนะตัวนี้ต้องใช้บล็อกนะประแจธรรมดาไม่ออกหรอกต้องใช้บล็อกนะเนี่ยเดี๋ยวบล็อกขันออกนะพอขันออกเสร็จปั๊บก็ จะมาใส่ตัวนี้ถ้าใส่ได้ก็ใช้งานได้ก็เสร็จคืนนี้ถ้าใส่ไม่ได้ก็คืนนี้ไม่เสร็จ นะมาติดตาม มาตอนนี้ช่างชาติก็ได้ทำการแกะนะ ก็ถอดแล้วแหละแกะหรือถอดก็เหมือนกันนะเอาน็อตออกนี่นะเรียบร้อยนะ เนี่ย ถอดออกมาแล้ว เนี่ยเรียบร้อยถอดออกมา สองข้างเลยนะเนี่ยของเขาก็จะเป็นตัวนี้ เนี่ยน็อตทั้งข้างอะนะเขาใช้หกเหลี่ยมไปแล้วเนี่ยหกเหลี่ยมเลยนะ ถอดนะ หลังจากถอดมันอยู่ข้างนี้นะเนี่ย เราก็เอาออกจากข้างนี้ซะนะ สรุปว่าเกลียวเดียวกันนะแล้วก็เอานี่มาใส่นะ เนี่ยใส่เงี้ย ถ้ามีเทปพันเกลียวก็ใส่ นะ พันเกลียวเทปพันเกลียวแล้วแต่คนจะเรียกนะใส่เข้าไปนะเกลียวเดียวกันนะ พอใส่แล้วเราจะได้อย่างนี้นะ ได้อย่างเงี้ยพอได้อย่างเงี้ยก็เอานี่ใส่ ก็เนี่ยใส่ให้เหมือนเดิมเนี่ย นะเขาก็จะใช้ได้เหมือนเดิมตามปกติเนาะ อย่างเงี้ย เนาะถ้าใครเจอปัญหาเนี้ยนะ แล้วอีก2รูทำไงก็เอาขึ้นมาปิดไงเนี่ย เกลียวของเขานะเขาปิดอย่างนี้แหละเนาะเขาทำมาเผื่อได้หลายๆรุ่นไง เขาทำมาว่า รุ่นไหนก็ใส่ได้เขาจะขายได้ไงเนี่ยปิดเงี้ย แล้วระบบก็จะเหมือนตัวนี้นะ เหมือนตัวนี้คือเนี่ยมันอยู่เงี้ยตรงไปเงี้ยหนึ่งตัว สองตัวเนี่ยหนึ่งตัวสองตัวอันนี้ปิดซะ เนี่ยมันไม่มีก็เท่ากับเหมือนกับปิดนี่ซะเห็นไหม ข้างอ่ะมีก็เนี่ยข้างนะแล้วก็ข้างนะ ถามว่าเราต้องแปลงขนาดนี้ไหมก็สายมันไม่ได้หรอกสายข้างในมันแข็งสาย ไฮดรอลิกเนี่ยจะไปงอยังไงดึงไงถ้าเกิดมันสายอ่อนได้เหมือนสายน้ำมันเราทั่วไปมันก็สามารถดึงไปใส่ตรงไหนก็ได้เนาะ แต่ปัญหาที่งานแปลงอ่ะที่ช่างชาติเจอบ่อยอ่ะนะเนี่ยรูเนี่ยไม่ตรงกันอย่างเงี้ยเห็นไหม เนี่ยไอตัวเนี้ยก็เอามาอย่างเงี้ยรูเขาก็ตรงของเขาเหรอเป็นของเดิมไหมรูใส่ก็ตรงใช่ไหมเนี่ยดูรูก่อนเนี่ยมันจะอย่างเงี้ยรูตรงเลยเป๊ะเห็นไหมของเก่าเขาไง แต่ทีนี้เวลาเราจะใส่ของใหม่มันรูไม่ตรง ก็ดูดิอันนี้รูเล็กเห็นไหมเนี่ย นี่รูใหญ่ นี่ เล็กใหญ่ไม่เกี่ยวใส่ได้แต่ว่ามันไม่ตรงไงเนี่ยอย่างเงี้ย เดี๋ยวแค่จับไปดูหน่อยไม่ตรง ตรงที่ไหนไม่ตรงเลย ก็มันไม่ตรงอ่ะเปิดไฟหน่อย จะเห็นนี่ไง ไม่ตรงทำไมเจาะตีนะชาติเราเคยเจาะให้เขาอย่างนี้แหละไม่ตรงนะ แต่เราต้องการให้เข้าตำแหน่งเดิมตำแหน่งเดิมก็คือ เนี่ยตำแหน่งเดิมอย่างนี้นะนี่คือตำแหน่งเดิม นี่ของเดิมตำแหน่งเดิมเขาเลยเป๊ะเราต้องใส่ตำแหน่งเดิมเขานะเพราะว่าเวลาเจ้าของเขาใช้นะเขาถนัดตำแหน่งเดิมนะ เนี่ยตำแหน่งเดิมเราก็ ขีดขึ้นมาเนี่ย เอาตัวเนี้ยนะขีดน้องชาติก็ขีดมาเงี้ย ขีดนะรูตรงนะแล้วก็ตรงเนี้ยมาเกินแผ่นเหล็กมานิดนึงเห็นไหม เกินมานิดนึงเราก็เอาเกินตามนี้แหละนะ อย่างเงี้ยใส่เข้าไป รูไม่ตรงใช่ไหมเดี๋ยวเราเจาะนะ เจาะเนี่ยเห็นไหม ถ้าไปดูรูเก่าปั๊บ สมมติ ดูรูเก่านะ เนี่ยรูเก่าอยู่นั่นเห็นไหมมันเกินมาเยอะเห็นไหม เราก็ดันกลับ เนี่ยอย่าให้เกินเยอะเพราะว่าตำแหน่งที่เขาใช้ประจำน่ะเขาคุ้นมือแล้ว นะถ้าเพี้ยนไปเขาจะไม่คุ้นมือนะความไวในการทำงานนะเขาก็จะไม่ถนัดนะปรับตัวกันอีกนานนะ ก็ไม่มีอะไรเดี๋ยวสไลด์รูนะ สไลด์รูเห็นรูไหมเนี่ย ช่างชาติก็จะสไลด์ประมาณนี้แหละประมาณเนี้ยเนี่ยสไลด์เงี้ย สไลด์รูแล้วก็เจาะฝั่งนี้มันก็ต้องเจาะข้างอ่ะนะ เนี่ย มันไม่ตรงไม่มีอะไรตรงอยู่แล้วเลยเห็นไหม ทำการสไลด์รูไงนะ อาจจะเอารูหลังได้หนึ่งรูแล้วก็สไลด์รูหน้าก็แค่นั้นไม่มีอะไร ก็ติดตามช่างชาติทำการเจาะเนาะเนี่ยก็เจาะเสร็จแล้ว เนี่ย ก็ใช้ลูกเก่าเป็นหลักหนึ่งนะ แล้วก็ รูใหม่นะ อันนี้ไม่ใช้ละไอ้ที่เอานี้ปิดไว้ไม่ใช้นะ จะขยับมาตำแหน่งนี้นะก็แค่นิดหน่อย ก่อนจะเจาะเราก็ทำการยึดน็อตไว้หนึ่งตัวนะ พอใส่ยึดน็อตเสร็จปั๊บเราก็ mark พอ mark แล้วก็เจาะนะ ก็เดี๋ยวช่างจะทำการใส่ดูนะติดตามอ่ะตอนนี้ช่างชาติทำการประกอบเสร็จแล้วเนาะเนี่ยหลังจากเสร็จแล้วจะเป็นอย่างนี้นะ อย่างที่อธิบายนะ เนี่ย สองตัวเนี่ย เขาจะอยู่ซ้ายขวานะ เราก็เอาสองตัวเนี่ยขึ้นมาไว้ตรงนี้เนาะปิดช่องซะจะได้มีเหลือแค่สองรูเนาะ เนี่ยปิดแล้วนะเหลือแค่สองรูเนี่ยเห็นไหมระบบเขาจะเป็นอย่างนี้นะ ถามว่ามันออกนี่ได้ไหมมันขึ้นนี่ได้ไหมขึ้นได้หมดแหละเขาวิ่งวนไปทุกที่อะนะ แต่สายเราไม่ได้นะเนี่ย เอามาใส่แล้วก็เทปพันเกลียวพันนะ อย่างเงี้ย ถามว่าไม่พันได้ไหมไม่พันก็ได้แต่ว่าถ้ามันรั่วเราก็ต้องแกะเสียเวลาพันไว้บางๆนะ แล้วเวลาอัดเข้าไปนะขันนะหมุนนะ เอาแค่ตึงมือนะ อย่าฝืน อย่าไปใช้บล็อกลมยิงอะไรยิงไม่ได้นะแตกนะ ก็ของเขาก็เป็นเหล็กหล่อก็แตกได้ถ้าแรงดันมันอัดเข้าไปเยอะเพราะว่าอะไร เกลียวตัวเนี้ยมันเป็น taper คือยิ่งขันยิ่งอยู่ ยิ่งหมุนยิ่งแน่นนะ แต่ว่าขันหมุนหมุนหมุนเข้าไป เบาๆไม่อยู่หรอกเดี๋ยวน้ำมันดันออกเลยเราก็ขันขันเข้าไปก็เหมือนกับไอตัวถ่ายน้ำของ รถไถนาเดินตามมานะตัวถ่ายน้ำเขาจะเป็น taper ทองเหลืองเนาะแต่อันนี้เขาเป็นเหล็กนี่ก็เหล็กหล่อนะ หลังจากนั้นคือเขาทำ taper มาเพื่อให้เราหมุนหมุนเข้าไปแต่ว่าเราก็คือป้องกันไว้เลยเนี่ยพันเกลียวช่วยนะ แล้วเวลาพันน่ะ พยายามพัน ตรงนี้ นะอย่าไปพันปิดรูนี่ซะละไม่ได้นะตันนะพันตรงนี้ นะเวลาเราหมุนน็อตเข้าไปนะเขาจะไหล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 มากองอยู่ตรงเนี้ยนะเขาอุดเนี่ยเนาะ ไม่ใช่ว่าพันไปเต็มเลยไปอุดรูเนี่ยเดี๋ยวก็ปัญหาก็เกิดนะ ก็ไม่มีอะไรเดี๋ยวประกอบดูว่าจะใช้ได้ไหมนะ แต่ช่างชาติเคยทำแล้วใช้ได้นะแต่ที่ยังใช้ไม่ได้เดี๋ยวต้อง เนี่ยลูกยางไม่มีมาเนาะเนี่ยลูกยางตัวเนี้ยยางกันฝุ่นเนาะอันนี้เขาเป็นกลมเนาะ อันนี้เป็นเหลี่ยมนะเขาจะเป็นเหลี่ยมอย่างเงี้ยนะเป็นเหลี่ยมเนาะแล้วก็สลัก เดี๋ยวช่างชาติจะน่าจะ ซื้อเลยซื้อลูกยางซื้อสลักสองตัวไอ้ตัวนู้นอ่ะไอ้ตัว control นู้นอีกตัวหนึ่งเนาะเดี๋ยวจะเปลี่ยนสลักนะ ถ้าเสร็จช่างชาติก็จะถอดปั๊มนะเจ้าของเขาอยากใส่สปริงแต่งหรือว่าสปริงธรรมดาแล้วแต่ช่างแต่ช่างชาติบอกไว้เลยใส่สปริงธรรมดาก็ได้นะแล้วก็เพิ่มน้ำมันไปอีกสักรอบหนึ่งนะ ก็ ถ้าภาษานะเขาเรียกตูดปั๊มนะเพิ่มเข้าไปสักรอบหนึ่งเนาะ แต่จะเพิ่มยังไงนั่นก็ติดตามดูเนาะหลังจากเปลี่ยนสปริงโอเค ตอนนี้ช่างชาติก็ทำการประกอบแล้วเนาะนี่เนาะ เนี่ยอย่างที่บอกทุกอย่างจะเข้าระบบของเขาหมดเลยนะสายทุกตัวอย่างที่บอกนะแค่อุดนี่2ตัวเท่านั้นนะ ยึดน็อต <coughs> ก็เนี่ย เบอร์12ถอดง่ายกว่าแล้วก็ยึดเนี่ย ข้างนอกนะ ทุกตัวงานช่างชาติ mark หมดนะเนี่ยเขาเรียก mark ว่าเราโอเคแน่นแล้วนะ แต่ตัวนี้เดี๋ยวช่างชาติบอกเนะตัวเนี้ยเวลาเราใส่ตัวเนี้ยเราต้องหาประแจล็อกตัวนี้นะอย่าให้หมุนตามนะถ้าหมุนตาม แรงขันจากข้างล่างเราขันมาพอดีแล้วแต่ถ้ามันหมุนตามมันเกิดการเสียหายได้นะก็เราไม่รู้นะ วิธีของช่างชาติก็คืออันเนี้ยเอาประแจเบอร์18มันเป็นเบอร์18นะแต่ช่างชาติใช้ตัวนี้เลยนะ เนี่ย นะ ทำให้ดูนะแล้วก็ล็อกนะอย่างเงี้ย อึบให้แน่นเลยนะเพราะว่าอะไร ไอ้ตัวเนี้ยมันจะเป็น taper ช่างชาติไม่ต้องใส่เทปพันเกลียวก็ได้เนี่ยไม่ใส่ก็ได้เพราะว่าเวลายิ่งขันยิ่งแน่นก็เหมือนกับระบบเบรกอ่ะเขาจะมี taper ขันปั๊บล็อกเลยโดยที่เราไม่ต้องใส่เทปพันเกลียวนะอันนี้เรามาดูว่าเราไม่ใส่แล้วมันจะรั่วไหม ถ้าทำงานมันรั่ว เราก็ใส่ที่หลังก็ได้นะแต่ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องใส่เยอะเพราะเดี๋ยวไปตันระบบนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะใช้ได้ไหมนะตัวนี้ไม่มีสลักไม่มีอะไรแต่ช่างชาติจะเอาน็อตร้อยไว้ก่อนนะเราก็ลองทำงานดู ว่าจะเป็นไงนะติดตามโอเคตอนนี้ช่างชาติก็จะทำการ test เครื่องนะ แต่ช่างชาติบอกนะว่าการ test เครื่องนะต้องขึ้นไปอยู่ในตำแหน่งเนาะตำแหน่งนั่งขับนะ ถ้าเรายืนสตาร์ทมันอันตรายเนาะเพราะช่างชาติเคยเจอมาแล้วนะ ก็ เจอครั้งเดียวในชีวิตเนี่ยก็เลยรู้เลยว่าระบบเขาอ่ะบอกห้ามยืนสตาร์ทนะขึ้นไปอยู่ในระบบเหยียบคลัตช์นะ เหยียบคลัตช์แตะในจังหวะเกียร์ว่างนะ แล้วมาลองทดสอบแต่ตอนนี้ช่างชาติคาน็อตหลวมนะ การขึ้นลงก็จะอาจจะช้านิดนึงจะเร็วก็ได้แต่ว่าถ้าจะให้ดีก็ปรับจุดนี้ช่วยได้แต่ช่างชาติจะไม่แตะต้องเขาของเขาใหม่นะ ถ้ามีปัญหาอะไรเขาซื้อมาให้ช่างชาติเองก็เดี๋ยวช่างชาติมีการปรับแต่งให้ได้แต่ว่า เอาเป็นวันหน้าไม่ใช่วันนี้นะวันนี้คือเสร็จแล้วนะระบบนะมาดูกัน นะขึ้นประจำตำแหน่งอย่างเงี้ยนะเบาะยังไม่ต้องใส่หรอก นั่งไปเงี้ยแหละ นะหลังจากนั้นก็คือ นี่ไงก็เหยียบคลัตช์นี่ไงถ้าไม่เหยียบคลัตช์ไม่ติดล็อกรุ่นนี้เขาไม่จะระยะฟรีเห็นไหม ต้องตั้งระยะฟรีให้ได้อันนี้คือตั้งระยะฟรีได้นะเนี่ย ระยะฟรีต้องอยู่ประมาณนี้อย่าให้ตึงเกินไปไม่ได้กินคลัตช์เปลืองนะก็คืออย่างเงี้ยระยะนะโอเคอ่ะอันนั้นคือเรื่องคลัตช์นี่อธิบายโดยเฉยมาเหยียบก่อนเราสตาร์ทนะ อึ๊บ เนี่ย โอเคหลังจากติดแล้วเป็นไงนะ control เนี่ยที่เราใส่นะ ยกขาหน้า นะเนี่ย เนี่ยเห็นไหมขึ้นแล้ว เอาลงนะก็คือใช้งานได้ตามปกติเนาะเนี่ย แต่ช่างชาติใส่น็อตไว้เฉยนะมันหลวมไปต้องใส่สลักของเขานะถ้าใส่สลักของเขาจะพอดีนะเนี่ยเราก็มาเช็คดูยกขึ้นยกลงดูว่าน้ำมันดันไหมถ้าน้ำมันไม่ดันก็จบนะแต่ถ้าน้ำมันดันก็ทำการแก้ไขนะ เดี๋ยวช่างชาติจะมา test ดูว่าเป็นไงมันดันหรือไม่ดันอย่างนี้นะ วิธี test ก็ไม่มีอะไร ก็เร่งดูยกขึ้นยกลงดูแล้วก็ไปไล่ลมข้างหน้านะ ไล่ลมที่สายข้างหน้านะสายยกขาหน้านะ ไล่ลมปล่อยอากาศทิ้งนิดหนึ่งเนาะ เนี่ย เร่งอย่างเงี้ย นะ ยกก็คือยกอย่างเงี้ยเนี่ยยกหันหน้ายกไว้เงี้ยแล้วก็เร่งดู เนี่ยให้น้ำมันมันวิ่ง ถ้าเราไม่เร่งเครื่องก็แรงดันเราไม่รู้หรอกว่าสูงแค่ไหนนะเนี่ยอย่างเงี้ย ถ้ามันไม่อยู่มันก็พุ่งปี๊ดเลยนะ แล้วก็กดลงอย่างเงี้ย ยกล้อหน้าขึ้น อย่างเงี้ยเห็นไหมขึ้นแล้วแล้วก็มาดูเห็นไหมเนี่ย เป็นอันว่าจบนะ ก็ไม่มีอะไรไม่รั่วไม่ดันแต่ว่าไล่ลมนะไล่ลมข้างหน้านะช่างชาติคงไม่ต้องบอกนะไล่ลมยังไง ทีนี้ก็ไม่มีอะไร คลิปนี้ช่างชาติก็จะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเหมือนเดิมนะเพราะว่าเดี๋ยวคลิปยาวเนาะ ไอ้สปริงกาวนาเนี่ยช่างชาติจะทำเป็นคลิปต่อไปนะมันก็ไอ้ตัวนี้ก็ทำระบบไฮนะระบบผันยกผันหน้าเนาะ แล้วก็ไล่ลมตรงเนี้ยไม่มีอะไรติดเครื่องนะติดเครื่องแล้วก็เร่งๆแล้วก็ เปิดให้น้ำมันมาแป๊บหนึ่งไม่ต้องเยอะไม่เยอะเดี๋ยวเปลืองนะเปิดตรงนี้ก็ได้เนี่ยตรงเนี้ยง่ายดีเนี่ย พอติดเครื่องปุ๊บเราก็เปิดแล้วให้มันมาป๊อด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 ก็จะมีอากาศออกนะ หลังจากโอเคน้ำมันมาเต็มสายแล้วเราก็ล็อกเนาะเพราะว่าเราถอดตรงนู้นออกอาจจะมีอากาศในสายเนาะโอเคฝากกดไลค์กดติดตามนะช่างชาตินะ เพื่อเป็นกำลังใจนะให้ช่างชาติได้ทำคลิปเนาะ ขอบคุณครับพี่น้อง